ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ ปัพพชิตอภิณหสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องธรรมที่บรรพชิตควร พิจารณาเนืองๆมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมสิบประการนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆคือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าหนึ่ง เราถึงความ มีเพศ ต่างจากคฤหัสถ์ สอง การเลี้ยงชีพของเรา เนื่องด้วย ผู้อื่น สาม เรามีอากัปกิริยาอย่างอื่น ที่จะพึงทำ สี่ เราติเตียนตนเองโดยศีล ได้หรือไม่ ห้า เพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายพิจารณาแล้วติเตียนเราโดยศีล ได้หรือไม่ หก เราจักต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งสิ้น เจ็ด เรามีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่ พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แปด วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เก้า เรายินดียิ่งในเรือนว่าง อยู่หรือไม่ สิบ ญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ อันวิเศษยิ่งฝ่าธรรมของมนุษย์ ที่เราบรรลุแล้ว จากเป็นเหตุให้เราไม่เก้อเขินเมื่อเพื่อนพรหมจารีถามในภายหลัง มีอยู่หรือไม่ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ ข้อที่สี่สิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นี่เป็นธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆผู้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนา จะต้องพิจารณาธรรมเหล่านี้เนืองๆ จึงจะเป็นประโยชน์ต่อการบวชของตนเอง เจริญพร